เดิมเขามีอยู่ที่สี่ผมก็มาลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้นะผมลองเช็คดูกันเนาะ โอ้โหแล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการซื้อกันไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้มาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมเราผมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผม เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันเนาะผมทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้แบบง่ายๆและพอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกจะไม่มีสมาชิกผมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะและได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกผมเขาจะมีหน้าต่างเป็นประมาณนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อสมัครสมาชิกกันได้ และแถมหน้าต่างการสมัครสมาชิก ยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้ด้วย หรือว่าถ้าหากว่ามีใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็จะได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์นะครับผม เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามผมกันได้ แล้วก็ยังจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแล้วจะถามว่าใครถ้าผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วถ้าผมอาจจะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้นะครับผมก็อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก หรือใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันแล้วแต่ยอดเงินตรงด้านส่วนนี้ก็อาจจะหมดกันไป ก่อนจะมาใช้งานทำการอะไรท่านผู้ชมก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้ของที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มมาเติมเงินกันได้ และแถมในหน้าต่างของการเติมเงินนะผมยังสามารถที่จะเลือกช่องทาง ไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยนะครับผมเขาจะเป็นหน้าต่างเป็นประมาณนี้กันเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงิน มีช่องทางเราได้มาเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยอยู่ตั้งห้าช่องทาง หากเราสะดวกและรู้จักช่องทางไหนสามารถที่จะเข้ามาและก็มาเลือกทำการเติมเงินกันได้เลย หรือหากว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่แล้วก็บริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้มาเลือกแพลตฟอร์มของใน TikTok เรานะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่ตรงหมวดหมู่ อ่าหมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มยอดวิวกันนะครับผมแล้วเขาจะอยู่ตรงด้านนี้กันเลยเนาะบริการเนาะผมจะขอเลือกเป็นอันนี้เลย อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวของหมวดหมู่เราก็จะมาเลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมแล้วกดคลิกเข้ามากันแล้วจะให้เลือกประมาณนี้กันเลย ผมจะขอเลือกอันนี้เลยแล้วกันนะผมเห็นราคาถูกดีก็กดเลือกกันไป อ่ะพอเราเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการตามที่เราต้องการทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ตรงคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันมาได้แล้วนะครับผมทีนี้ให้เราได้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม และพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยนะครับผมก็กดสั่งซื้อกันไป อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะผมแบบนี้เนาะในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งแบบนี้ให้เราได้ดูกันได้และแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูในส่วนตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าได้กดคลิกเข้าไปที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนด้านนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเขาจะมีหน้าต่างเป็นการขึ้นมาบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เนาะเขาจะบอกสถานะกันมาว่านะผมรอดำเนินการเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูเข้ามาเช็คกันได้เป็นประมาณนี้กันเลยและแถมในคำสั่งซื้อในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมยังสามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้ผมที่ในส่วนของหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมหากว่าเข้ามาสั่งซื้อกันแล้วตัวออเดอร์ขึ้นมาว่ามีการยกเลิกหรือเกิดข้องแล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อที่จะเข้ามานะผมกดหัวข้อในคำว่าติดต่อแอดมินนะผมเพื่อให้ได้ไปติดต่อและติดต่อแจ้งปัญหาอีกกับแอดมินนะผมเขาจะมีช่องทางขึ้นมาประมาณนี้ผมสองช่องทางให้มาได้ให้ได้มาติดต่อสอบถามนะผมกับแอดมินเนาะหากว่าได้ใช้งานหรือสั่งซื้อกันไปแล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้อแล้วผมก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้หรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันแล้วนะผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้ออะไรยังไงเลยเลยได้เข้ามาใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วรู้สึกว่านะผมสนใจที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามกันหรือว่ายังไงก็ลองกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนในตรงส่วนด้านนี้นะครับผมเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้เราได้เข้ามานะผมเพื่อให้มาทำการแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆนะครับผมเผื่อใครที่สนใจแค่ได้กดคลิกเข้ามาก่อนแล้วนะครับผมมาทำการคัดลอกลิงก์ตรงส่วนด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองนะผมและให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองนะผมเขาได้กดเข้ามาในลิงก์ที่เราได้ส่งกันไปผมเพียงแต่นี้ง่ายจะเป็นการแนะนำกันแล้วเนาะอ่ะไม่ว่าหัวข้อตรงไหนนะผมหากว่าเกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะไปแจ้งได้หรืออยากจะแนะนำให้คนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานตามก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นะผมหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่าก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้ผมเดือตัววิดีโอเนาะว่ายอดวิวเขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ลองกลับมาดูกันได้เนาะของเดิมเขามีอยู่ที่สี่ผมก็มาลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้นะผมลองเช็คดูกันเนาะ โอ้โหแล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่กันเลยนะครับผมตอนนี้ยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok ของเราเขาได้เพิ่มขึ้นมาจะเซฟประทีปแล้วแบบนี้กันแล้วนะผมแล้วก็ไม่ได้แถมไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบธรรมดาด้วยเนาะเหมือนจะขึ้นมาเป็นการแถมด้วยนะครับผมว่าเมื่อกี้เราสั่งซื้อกันไปแค่หนึ่งร้อยนะผมแล้วของเดิมก็มีอยู่แค่ห้าเองเนาะในตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาตั้งเป็นสามร้อยสามสิบหกกันเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นการแถมจากทางเว็บไซต์ผมขึ้นมาตั้งเป็นขนาดนี้กันเลยและวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะครับผมว่าสำหรับใครที่ผมได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทำตามนะผมแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานสามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะไว้ให้นะผมเพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามผมกันได้เนาะหรือหากได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วนะผมเกิดมามีปัญหาหรือเกิดเข้าในการใช้งานหรือสั่งซื้ออะไรยังไงผมก็สามารถที่จะให้แจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ผมสำหรับในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกกันไปเนาะอ่ะแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมสนใจยังไงแบบไหนก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้ผมและสำหรับวันนี้หากว่ามีการพูดผิดอะไรไปหรือว่าทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าผู้ชมไหนได้ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ